ติดอีกแล้วครับติดอีกแล้วขอนแก่นไป กรุงเทพติดออกจากโคราชไม่ถึงสองกิโล ติดยาวไปเลย อ่า ใครที่จะเข้ากรุงเทพช่วงนี้นะครับอ่าเวลานี้ก็สิบเอ็ดโมงกว่า นะครับแต่รถติดมากนะขยับได้ทีละนิดทีละหน่อยไม่รู้ติดอะไรนะครับ อ่า พอขยับไปเรื่อยๆนะครับ ถึงรีบก็ทำเวลาไม่ได้ ติดทุกเลนเลยครับ สามสี่ เลน อันนี้ขาเข้ากรุงเทพ ไปกันเรื่อยๆ ติดไปติดไปไม่รู้ติดอะไร ติดหลายกิโลแล้วครับตั้งแต่มาเนี่ย เลยเซฟวัน โคราชมานิดนึงนะครับก็เริ่มติดเลย อ่า ค่อยๆขับกันนะครับใครสัญจรเส้นนี้ ครับตัวปัญหาที่ทำให้รถติดนะครับก็ปิดถนนเส้น โคราชกรุงเทพนะครับต้องใช้ทางเลี่ยงนะครับเลยทำให้รถติดกันมาเป็นชั่วโมงแล้ว นะครับกำลังจะเข้าสู่ทางบิทางเบี่ยงนะครับซ้าย นะครับใครที่จะมาตอนนี้ก็ทำใจนิดนึงนะครับปิดถนนยาวเลยนะครับ ถนนหลักต้องเข้าถนน ด้านข้างนะครับ นี่คือสาเหตุที่รถติดนะครับ